สวัสดีค่ะ ป้า BamTourKinTiew วันนี้พามาทำบุญประเพณีถวายทานสลากภัต หรือคนเมืองเปิ้นฮ้องว่าตานก๋วยสลากนะเจ้า ตานก๋วยสลากเป๋นประเพณีตี้มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ได้มีก๋านปฏิบัติสืบต่อกั๋นมาจ๋นเถิงรุ่นปู่ย่าตายาย ป้อแม่ลูกหลานจ๋นเถิงปัจจุบันนะเจ้า ตานก๋วยสลาก ตานสลาก กิ๋นข้าวสลาก กิ๋นก๋วยสลาก หรือกิ๋นสลาก ล้วนแต่เป๋นภาษาของจาวถิ่นล้านนาตี้มักจะมีก๋านฮ้องเอิ้นกั๋นแตกต่างกั๋นไปแล้วแต่ท้องถิ่นนะเจ้า แต่ความหมายนั้นก็ยังเหมือนกั๋นโดยหลักก๋านแล้ว อาจจะแตกต่างกั๋นไปพ่องนะเจ้า แล้วแต่รายละเอียดตางภาษาไทยกลาง หรือฮ้องว่าสลากภัตนะเจ้า ประเพณีตานก๋วยสลากหรือสลากภัตของจาวล้านนาเฮา นิยมปฏิบัติกั๋นตั้งแต่เดือน 12 เหนือ เถิงเดือนยี่เหนือ หรือตั้งแต่เดือนกันยาเถิงเดือนตุลาของกู้ปี๋นะเจ้า สาเหตุตี้ปฏิบัติเช่นนี้ก็เพราะว่าเป๋นช่วงตี้จาวบ้านได้ทำนากั๋นเสร็จแล้วหยุดพักผ่อนนะเจ้า พระสงฆ์ก็จ๋ำพรรษาอยู่วัด บ่ได้ไปไหน บวกกับในช่วงเวลานี้ก็มีผลไม้สุกเช่น ลำไย บ่าไฟ ส้มโอนะเจ้า เมื่อต้นข้าวในนาเริ่มเขียวนะเจ้า จาวนาก็มีฐานะบ่ค่อยดี ก๋านดำรงชีวิตก็เริ่มขัดสนนะเจ้า เมื่อข้าวในยุ้งก็หมดก่อนก๋านฤดูกาลเก็บเกี่ยวจะมาเถิงนะเจ้า ดังนั้นก๋านตานก๋วยสลากในช่วงนี้จึงเท่ากับได้ว่า สงเคราะห์คนยากจนเป๋นสังฆทาน ได้กุศลแรงนะเจ้า ก่อนจะเถิงวันตานก๋วยสลาก เขาจะฮ้องว่าวันดานะเจ้า หรือว่าวันสุกดิบ วันนี้จะเป๋นวันตี้จาวบ้านได้จัดเตรียมข้าวของ บ่ว่าจะเป๋นของกิ๋นของใจ๊ สำหรับตี้จะนำมาจัดดาใส่ก๋วยสลาก วันนี้มักจะมีญาติสนิทมิตรสหายตี้อยู่ต่างบ้านมาร่วมจัดสลากดากั๋นนะเจ้า ซึ่งประเพณีนี้จะได้ทำบุญร่วมกั๋น ผู้จายก็จะเป๋นคนสานก๋วยสลาก ก็คือสานตะกร้านะเจ้า สำหรับตี้จะบรรจุใส่ของกิ๋นของใจ๊ต่างๆ นะเจ้า ก๋วยก็จะเป๋นกรุด้วยใบตองหรือกระดาษก็ได้นะเจ้า เมื่อรวบปากก๋วยมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็จะมามีไม้ไผ่เหลาเป๋นเส้นเล็กๆ นะเจ้า เส้นน้อยๆ สำหรับเสียบเงินตี้เป๋นธนบัตร เป๋นบัตร เป๋นใบนะเจ้า ธนบัตรนะเจ้า เพื่อทำยอดก๋วยสลาก จะน้อยจะมากก็แล้วแต่ก๋ำลังศรัทธาและฐานะของแต่ละคนนะเจ้า ประเพณีก๋านถวายตานก๋วยสลากเป๋นประเพณีตี้ทำบุญตี้ทำในปัจจุบันบ่ค่อยฮู้จักกั๋นเต้าใดนะเจ้า เพราะบ่ใจ้เป๋นประเพณีใหญ่โตแบบตรุษหรือสารทนะเจ้า มักจะทำต๋ามบ้านตี้นิยมเลื่อมใสหรือมีสิ่งของตี้จะรวบรวมมาถวายหรือเข้าสลากภัต จะได้จัดพิธีขึ้นในทางภาคเหนือ เรียกพิธีนี้ว่า ทานก๋วยสลากนะเจ้า กำว่าก๋วยก็แปลว่าตะกร้าหรือชะลอมนะเจ้า สลากภัตหมายถึงอาหารตี้ทำถวายต๋ามพระต๋ามสลากนะเจ้า นับเข้าเป๋นเครื่องสังฆทาน ในสมัยพุทธกาลของพระพุทธองค์ทรงอนุญาตหื้อใจ๊กำสอนนิสัยว่าอดิเรกลาภส่วนนึ่งถวายได้บ่จ๋ำกัดกาล สุดแต่ศรัทธา สำหรับในปัจจุบันนิยมในฤดูกาลตี้ผลไม้อุดมสมบูรณ์ระหว่างเดือน 6 จ๋นเถิงเดือน 8 นะเจ้า เมื่อใดตี้ได้มีก๋านถวายสลากภัต มัคคทายกก็จะเป๋นหัวหน้านะเจ้า เป๋นคนกำหนดวัน หาเจ้าภาพด้วยวิธีก๋านต่างๆ เช่น ทำไป ปิดป้ายประกาศป่าวฮ้องหาคนตี้ต้องก๋านจะแจ้งเป๋นเจ้าภาพ แจ้งจื้อไว้นะเจ้า ครั้นก๋ำหนดเจ้าภาพได้ก็จะมีก๋านเตรียมสำรับกับข้าวนะเจ้า เครื่องไทยทานต๋ามก๋ำลังนะเจ้า มีหมาก มีเมี่ยง มีบุหรี่ มีไม้ขีดไฟ มีหอม มีกระเทียม สบู่ แปรงสีฟัน ข้าวสาร น้ำต๋าล น้ำอ้อยเจ้า เป๋นต้นนะเจ้า ต่างก็จะนำรวบรวมไว้ในบริเวณวัด จากนั้นมัคคทายกจะเป๋นหัวหน้า นำเบอร์มาติดตี้สำรับกับข้าวของเจ้าภาพแต่ละราย แต่ละบุคคล เขียนรายเบอร์หมายเลขนะเจ้า หื้อพระจับ หื้อได้เบอร์ไหน เจ้าภาพคนไหนได้สำรับกับข้าวตี้เจ้าภาพนำมา ส่วนใหญ่ตี้จะเตรียมไว้พอดีระหว่างเจ้าภาพพระนิมนต์มา ข้อสำคัญในก๋านทำบุญสลากภัตก็คือก๋านถวายทานแบบบ่เจาะจงผู้รับนะเจ้า เมื่อพระองค์ใดตี้จับได้เบอร์ของเจ้าภาพ เจ้าภาพก็บ่ควรแสดงยินดียินร้ายในผู้รับก่อนตี้จะมีเส้นสลากจับสลากนะเจ้า ก็จะมีก๋านฟังเทศนาอย่างน้อยนึ่งกัณฑ์ จากนั้นก็จะมีก๋านยกประเคนต๋ามสลาก เมื่อพระฉันเสร็จแล้วก็จะมีอนุโมทนานะเจ้า หื้อพรแก่เจ้าภาพ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อญาติตี้ล่วงลับไปแล้ว เป๋นอันเสร็จพิธีนะเจ้า ประเพณีตานก๋วยสลากก็คือก๋านทำบุญสลากภัตในล้านนาไทย ซึ่งฮ้องแตกต่างกั๋นไปต๋ามท้องถิ่นนะเจ้า บางตี้ฮ้องว่ากิ๋นก๋วยสลาก บางตี้ก็ฮ้องว่ากิ๋นสลาก บางตี้ก็ฮ้องว่าตานก๋วยสลาก ในความหมายเป๋นอย่างเดียวกั๋นก่อเจ้า เป๋นความหมายอันเดียวกั๋นนะเจ้า วัดพงนะเจ้า และวัดปิงหลวงเป๋นวัดเก่าแก่วัดนึ่งตี้จัดตั้งตานก๋วยสลากนี้ก่อนเปิ้นนะเจ้า เป๋นวัดแรกๆ ตี้ทำนะเจ้า สำหรับวิธีก๋านทำบุญถวายสลากภัตนี่แตกต่างกั๋นไปต๋ามความนิยมของท้องถิ่น ประเพณีกิ๋นก๋วยสลากหรือตานสลากนี้เป๋นประเพณีเก่าแก่ตี้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะเจ้า สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนมายุอยู่นะเจ้า ปรากฏในพระธรรมบทขุททกนิกายว่า พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญพระสาวกอรหันต์ และพระองค์คือพระโกณฑัญเถระ ซึ่งเป๋นผู้โชคดีในก๋านจับสลาก ได้ตี้นึ่งทุกครั้ง แม้พระพุทธเจ้าก็จะสู้ท่านบ่ได้ พระสาวกทั้งหลายมีความสงสัยว่า ทำไมท่านจึงโชคดีเช่นนั้น พระพุทธเจ้าตรัสรับบอกแก่ภิกษุสงฆ์ทั้งมวลว่า โกณฑทาสปรารถนาว่าถ้าเลือกอะไรแข่งขันอะไร ขอให้ได้ที่หนึ่งเสมอ ดังนั้นในชาตินี้นายโกณฑทาสจึงเป็นคนโชคดี ประวัติความเป๋นมาของก๋านตานก๋วยสลากนะเจ้า สลากภัตก๋วยสลากในอดีตนะเจ้า ในสมัยพระพุทธกาล ขณะตี้พระพุทธเจ้าประทับ ณ พระเชตวันมหาวิหารนั้น วันนึ่ง นางกุมารีผู้นึ่งได้อุ้มลูกชายวิ่งหนียักขินี ผู้มีเวรต่อกั๋นหลายชาติแล้ว ติดต๋ามมาทำร้ายลูกของนาง นางเห็นจวนตั๋วจะวิ่งหนีไปตี้อื่นบ่ได้ จึงพาลูกเข้าไปในพระเชตวัน เข้าไปพระวิหารขณะตี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่ นางก็เอาลูกน้อยวางแทบพระบาท แล้วกล่าวทูลว่า ข้าแต่ผู้เจริญ ขอโปรดเป็นที่พึ่งแก่ลูกชายของหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าได้หยุดพฤติกรรมตี้จองเวรของนางกุมาริกาและนางยักขินี ด้วยการตรัสคำสอนว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยเวร เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ธรรมนี้เป็นของโบราณ แล้วทรงให้นางทั้งสองเห็นผิดชอบชั่วดี นางยักขินีรับศีลห้าแล้วก็นางก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า นางบ่ฮู้จะไปทำมาหากิ๋นอะหยัง เพราะรักษาศีลห้าแล้ว นางกุมาริกาหรือจึงรับอาสาจะพานางไปอยู่ตวย นางได้รับอุปการะจากนางกุมาริกาหลายประการ นึกถึงอุปการะอยากจะตอบแทนบุญคุณ จึงเป๋นผู้พยากรณ์บอกกล่าวเรื่องอุตุนิยมวิทยา คือบอกหื้อนางกุมาริกาทำนาในตี้ดอนในปี๋ฝนตก ทำนาในตี้ลุ่มเวลาฝนแล้ง นางกุมาริกาปฏิบัติต๋าม ทำหื้อฐานะร่ำรวยจนขึ้นยิ่งขึ้นกว่าคนอื่นๆ ในละแวกนั้น คนทั้งหลายมีความสงสัย จึงถามนางกุมาริกาว่า เป๋นอย่างใด ได้ฮับคำตอบว่านางยักขินีเป๋นผู้กล่าวหื้อคนทั้งหลาย จึงไปหานาง ขอหื้อนางบอกกล่าวแบบเดียวกับนางกุมาริกา คนทั้งหลายได้รับอุปการะจากนางยักขินี จนมีฐานะร่ำรวยไปต๋ามๆ กั๋น ด้วยความสำนึกในบุญคุณจึงพากั๋นนำเอาเครื่องอุปโภคบริโภค ต๋ามตานหาก๋านกิ๋น เครื่องใจ๊มาสังเวยอยู่เป๋นอันนัก ข้าวของตี้สำนักนางยักขินีจึงมีมาเหลือใจ๊ นางจึงนำมาเป๋นสลากภัต โดยหื้อพระสงฆ์ได้ทำก๋านจับต๋ามเบอร์แล้ว ด้วยหลักของอุปโลกนกรรม คือของที่มีถวายมีทั้งของมีราคามากน้อย แล้วแต่พระสงฆ์องค์ใดจะได้ของมีค่าน้อยก็แล้วแต่ หื้อถือว่าเป๋นโจคของตน ดีหรือบ่ดี ก๋านถวายแบบจับฉลากของนางยักขินีนั้น นับเป๋นครั้งแรกแห่งประเพณีทำบุญสลากภัต หรือตานสลากในพระพุทธศาสนา ก๋านทำก๋วยสลากมีอยู่สองลักษณะ ลักษณะตี้นึ่งก็คือก๋วยน้อย เป๋นก๋วยสลากสำหรับตี้จะถวายตานไปหื้อกับคนตี้ล่วงลับไปแล้ว คนตี้ต๋ายไปแล้ว ซึ่งบ่ใจ้แต่ญาติปี้น้องเต้านั้น จะเป๋นเพื่อนสนิทมิตรสหาย สัตว์เลี้ยงตี้เฮาเกยฮัก หรือคนตี้มีคุณต่อเฮา เมื่อครั้งยังมีชีวิต เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย สุนัข หรือถ้าบ่ฮู้ว่าจะถวายตานหื้อใผก็ถวายเอาไว้ปายหน้า จาติหน้าก็ได้นะเจ้า อันตี้สองก็คือก๋วยใหญ่ ก๋วยใหญ่เป๋นก๋วยตี้จัดทำขึ้นใหญ่เป๋นพิเศษ ซึ่งจะบรรจุเข้าของได้มาก มากมายนะเจ้า ถวายเป๋นมหากุศลสำหรับคนตี้สำหรับมีก๋ำลังศรัทธา มีฐานะดีร่ำรวยนะเจ้า ชอบกดไลก์ กดติดตามหื้อกำเจ้า